นิทานเรื่อง กระต่ายกับปลาดุกในทะเลทราย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะพบสัตว์น้ำอาศัยอยู่ มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อกระจิบที่คล่องแคล่วและฉลาดมาก กระจิบชอบกระโดดไปมาทั่วทะเลทรายเพื่อหาอาหารและน้ำ แต่มันมักจะบ่นว่าโลกนี้ไม่มีที่ไหนเหมาะสมกับการอยู่อาศัยของมันเลย วันหนึ่งกระจิบเจอหลุมทรายแปลกๆที่มีน้ำซึมออกมาเล็กน้อย เมื่อมันมองลงไปก็พบว่ามีปลาดุกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าดุกดิกอาศัยอยู่ในหลุมนั้น กระจิบตกใจและถามว่า เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่นี่ไม่มีแม่น้ำทะเลสาบหรืออะไรเลยนะ ดุกดิกตอบด้วยเสียงเรียบง่ายว่า ฉันเคยอยู่ในแม่น้ำที่ไหลผ่านที่นี่ แต่เมื่อแม่น้ำแห้ง ฉันเลือกที่จะอยู่ต่อและปรับตัว ฉันขุดหลุมนี้ขึ้นเพื่อเก็บน้ำและหาอาหารจากสิ่งที่ผ่านเข้ามา เช่น แมลง หรือเมล็ดพืชที่ลมพัดมา กระจิบหัวเราะแล้วพูดว่า ชีวิตแบบนั้นไม่น่าสนุกเลย ฉันไม่มีวันทนอยู่ได้ที่นี่แน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไป กระจิบเริ่มสังเกตว่าทะเลทรายเริ่มแห้งแล้งมากขึ้น อาหารและน้ำเริ่มหายากขึ้น มันจึงกลับมาหาดุกดิกและถามว่า เธอช่วยสอนฉันได้ไหม ฉันจะอยู่รอดในที่แห้งแล้งแบบนี้ได้ยังไง ดุกดิกยิ้มแล้วตอบว่า การอยู่รอดไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับตัวเรา แต่เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวเราให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อมต่างหาก จากนั้นดุกดิกสอนกระจิบให้ขุดหลุม เก็บน้ำเรียนรู้การหาอาหารจากทราย และอดทนต่อความร้อน ด้วยความพยายามและความตั้งใจ กระจิบก็สามารถอยู่รอดในทะเลทรายได้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การอยู่รอดในโลกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว แต่ขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างหาก